ซึ่งถือเป็นประเพณีสำคัญของชาวจังหวัดมุกดาหาร ที่เทศบาลเมืองมุกดาหาร จัดให้มีขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในนามของประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร กระผมรู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานถ้วยรางวัล สำหรับทีมเรือยาวที่ชนะเลิศประเภททั่วไป รุ่นใหญ่ 55 ฝีพายในวันนี้ กับประชาชนชาวแขวงสะหวันนะเขต แขวงสะหวันนะเขตและจังหวัดมุกดาหาร จะยิ่งเพิ่มทวีมากขึ้น เพราะเราต่างมีแม่น้ำโขง เป็นเสมือนสายโลหิตที่หล่อเลี้ยงชีวิต และเชื่อมโยงประเพณีวัฒนธรรมร่วมกันมาแต่บรรพกาล ผมขอชื่นชมเทศบาลเมืองมุกดาหารขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้มีงานในวันนี้ และขออำนวยพรให้โขง เชื่อมโยงไหลกระจู้
ทุกภาคส่วนตลอดฮอดพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่า ชาวมุกดาหารที่ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นำพาคณะผู้แทนแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยฝีพายเรือยาวประเพณีมาร่วมในพิธีเปิดงานบุญประเพณีออกพรรษาช่วงเฮือประจำปี 2024 ที่เทศบาลจังหวัดมุกดาหารตามคำเชิญของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารราชอาณาจักรไทย บรรดาท่านแขกผู้แทนที่มีเกียรติทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอจังหวัดมุกดาหารทุกทั่วหน้าที่ได้ให้การต้อนรับข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะผู้แทนแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยความอบอุ่น
ซึ่งถือเป็นประเพณีสำคัญของชาวจังหวัดมุกดาหาร ที่เทศบาลเมืองมุกดาหาร จัดให้มีขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในนามของประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหาร กระผมรู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานถ้วยรางวัล สำหรับทีมเรือยาวที่ชนะเลิศประเภททั่วไป รุ่นใหญ่ 55 ฝีพายในวันนี้ กับประชาชนชาวแขวงสะหวันนะเขต แขวงสะหวันนะเขตและจังหวัดมุกดาหาร จะยิ่งเพิ่มทวีมากขึ้น เพราะเราต่างมีแม่น้ำโขง เป็นเสมือนสายโลหิตที่หล่อเลี้ยงชีวิต และเชื่อมโยงประเพณีวัฒนธรรมร่วมกันมาแต่บรรพกาล ผมขอชื่นชมเทศบาลเมืองมุกดาหารขอบคุณทุกภาคส่วนที่ทำให้มีงานในวันนี้ และขออำนวยพรให้โขง เชื่อมโยงไหลกระจู้
ทุกภาคส่วนตลอดฮอดพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่า ชาวมุกดาหารที่ ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้นำพาคณะผู้แทนแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยสีพายเรือยาวประเพณีมาร่วมในพิธีเปิดงานบุญประเพณีออกพรรษาช่วงเรือประจำปี 2024 ที่เทศบาลจังหวัดมุกดาหารตามคำเชิญของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารราชอาณาจักรไทย บรรดาท่านแขกผู้แทนที่มีเกียรติทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอจังหวัดมุกดาหารทุกทั่วหน้าที่ได้ให้การต้อนรับข้าพเจ้าพร้อมด้วยคณะผู้แทนแขวงสะหวันนะเขตพร้อมด้วยความอบอุ่นพันอันดีงามที่มีมาแต่โดนนานแล้วระหว่างแขวงสะหวันนะเขตสอง
นะครับการท่านที่2ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะครับ ประธานพิธีจะมอบของ ครับก็เป็นผู้แทนนะครับท่านรองเจ้านครไกรสอน ครับภาพด้านหน้านะครับ นางรำเตรียมพร้อมเลยนะครับ เสร็จจะ พร้อมนะครับเราจะรับชม การ
เป็นเมืองหน้าด่านมุกดาหารงามเด่น เป็นเมืองของ สวรรค์นาเขตเมืองชมชั่วบ้านพี่เมืองน้อง มาดูแหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามงามแหล่งท่องเที่ยวก็มีแต่หม่องงามงามมีวัฒนธรรมประเพณีหลากหลาย มาเด้อ มาเที่ยวมายามมุกดาหารบ้านเรา ที่12ของ14ตาฟังฟังแล้วปวดร้าว มาเด้อ เขามีหมอลำผีป่าช่วยรัก ษาคนป่วยเศร้า เขามีพิธีแก้วชมเมืองสองฝั่ง มาเด้อ พี่น้อง
ที่ศาลหลักเมืองมุกดาหารนะครับ ตรงที่ตลาดบริเวณตลาดราตรีนะครับเจ้าพ่อเจ้าฟ้ามุงเมืองจะเป็นจุดที่ 3
สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ สอนแท้นอสอนแท้นอสอนใจคนกว้างสดใส ควรคำบ่มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของมี
3 ปีซ้อนนะครับทางครับผมองค์ลีครับวันนี้ ได้รับเกียรตินะครับมาร่วมพิธีเปิด นะครับงานออกพรรษาเทศบาลเมืองมุกดาหารของเรานะครับ
ตาม5ตาม5ตาม5อันแรกเลยตาม5มาที่
ตำรวจคุณจะหาว่าคุณเนาะ ทีมงานอาจารย์ตู
สบายใจเนาะวันนี้เพิ่นยัง อาจารย์แสวงเพิ่นยังถ่าย ทำทีมงาน อาจารย์ภาคเรือของจังหวัดพื้นที่น้ำโขงประจำปีนี้ก็บริเจ้า ผมกับทีมงานอาจารย์แสวงก็พี่น้องทุกยุคนะครับครับเต่านี่ผมบอกกับผมต่าง วันเกียรติที่เรา เป็นเนาะ แต่อยู่เมี่ยงๆบ่ล่ะทั้งอาจารย์แสวงเพิ่นจะบรรยายอยู่ทั้งพุ่นเนาะครับ ตอนพ่อเรียน นักรับโลกพระราชทานตัวจริงที่คนนี้ สองที่ข้างนะครับสนามเทศบาลเมืองมุกดาหารครับ มีความมาตรฐานงามมีผู้ควบเรือท่านก็พ่อไก่ เรือที่เขาร่วมรับการแข่งขันคือนางกระทงอย่างเดียวนะครับนางพื้นบ่ได้ครับ ตามมาตรฐานไหนใส่กันกำลังบอกเกี่ยวครับไปจะนั่งก็ได้แต่นางกระทงนางพื้นก็เปรียบกันเนาะ บ้านนั่นบ้านแดงนั่งกับเวรนั่งกับลงบ้านแดงกับพักอยู่
ออกมาเลยจ้า เอามาดูเรือ รอบแรกเที่ยวแรก รอบที่สองครับสาวสวยสุดรักจากพี่น้องอำเภอ จังหวัดอุบลราชธานี รอบที่สี่ครับน้องบัฟฟี่พี่น้องจากบ้านหัวหาด มาแล้วจ้า เอาแล้วนะครับตอนนี้มีรถทะเลเงียบเข้ามาแล้วครับตอนนี้เรือทำการแข่งขันออกมาแล้วจับตามองเราได้ที่ดับนำนำยังนำอยู่นำอยู่1 2และ4คู่สูสีกันออกมา เอาละวะทางเลยแล้วน้องท็อฟฟี่